สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่กับเกมเศรษฐีสอง วันนี้ผมก็จะเอาเซตเกมเร็วไปตะลุย Expert สาม หาเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าผมก็ยังมองว่า meta ตอนนี้เนี่ยเซตนี้ก็ยังเก่งอยู่นะ เพียงแค่เบิ้ลครั้งสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ได้เปรียบอีกฝ่ายมากๆครับ แต่ถ้าไม่เบิ้ลเลยเซตที่มี Diana ก็จะเก่งกว่าเนาะ อ่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ มาครับ Expert สาม ตอนนี้แต้มผมอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะ ดูกันก่อนว่าจะเจอใคร อ๋อ ก่อนอื่นเลย เบียทิเซ่ผม ห้า ดาวแล้วนะครับ อ่า สะสมเศษมาเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อย อ้าว เจอสอง จะว่า ยี่สิบ ยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบ ดี สองพันยี่สิบ ยูไนส์ เจอบ่อยมากครับคนนี้ เป็น top สิบ ด้วยนะ อ่า สายเติมด้วยครับ เล่นเซตเดียวกับเราเลยนะ เซตเกมเร็วครับ โอ้ แต่เขาเปลี่ยนนิโคออกเป็นวูแฮะ น่าจะเอามากัน Diana นะ เริ่มมาแต่งตังต่างไปแล้ว หกสิบสาม ล้านครับ และการ์ดเรามีแต่ใกล้ๆไง
Ten.
เขาทอยสิบเหรอ อ่า ผมทอย ทอยห้าก่อนแล้วค่อยทอยหกได้เนาะ เพื่อที่จะได้ไปลงจุดวาร์ปครับ แล้วก็ดูว่าเราจะเล่นอะไรต่อนะ
Five.
เขาทอยได้ห้า
Fortune card.
โอ้โห แล้วขโมยเมือง ไม่ได้เห็นการ์ดใบนี้บ่อยๆนะ
Your turn.
ไป อย่างที่คิดครับ
Six.
ทอยหก แล้วก็ผมมีทอยแปดต่อ ลงเมือง safe safe ตั้งก่อนแล้วกันครับ
Seven.
ถ้าอย่างนี้ผมขอทอยสามก่อนแล้วกัน เผื่อมีการ์ดอะไรที่ อ่า โอเค เรามองว่าเผื่อมีเต่าเล่นไปทางอื่นนะ แล้วเราทอยแปดต่อลงจุดวาร์ปด้วยครับ
Your turn.
เราได้สองถึงสี่มาก็เล่นลายสองไปเลยดีกว่าเนาะ
Double. Four.
โอ้ ได้เบิ้ลด้วยครับ
Select an item to purchase.
เราก็สร้างเมืองไปเลยนะ
Select an area.
อ่า เอาเมืองแพงสุดไปเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวทอยแปดไปยึดเมืองเขามาครับ ตังน่าจะพอนะ ให้ เอ่อ
Select a train travel method. No way.
โอเค ตังพอครับ กำลังคิดอยู่ว่าตังจะพอหรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยวให้เขามาแก้เอาครับ เรายังปิดเกมไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าเขาไม่มาแก้เนี่ย อ่า เราจะปิดเกมด้วย บี ที ซี ได้ครับ เขาต้องเลือกเต่ามาไกลๆหน่อยไหม
Double. Two.
โอ้ อันนี้น่าจะดวงไม่ดีนะ ได้เบิ้ลสองครับ อ๋อ เราต้องใช้วัตสันเลยนะ หืม สร้างแลนด์มาร์กเหรอ อาจจะมีทอยมา ลายสอง
Eleven.
อ่า โอเค มีสิบเอ็ดครับ
Nice!
ตัดเมืองเราไปนะ
Your city's been bought out.
อ่า แต่ถ้าอย่างนี้ผมเบิ้ลหก ผมชนะนะ
Select a card to acquire.
โอเค ชนะครับ เบิ้ลหกแล้วเราทอยแปดได้ไง
Your turn.
ได้แปดซ้ำอยู่บนมือก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ตานี้ ตาอื่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
Fortune card.
<laughs> แต่ตานี้เรามีแปดสองครั้งเลย แปดเข้ารถไฟจากร้านค้าเนาะ แต่ว่าเราต้องวนนิโคก่อนครับ ไม่งั้นไม่มีตังค์นะ โอเค อันนี้ถือว่าเราดวงดีที่เบิ้ลสี่ครับ เบิ้ลสี่ครั้งเดียวก็เกมนำเขาเลยนะ
Select an item to purchase.
ถ้าไม่เบิ้ลสี่นี่ก็น่าจะแพ้ไปเลยครับ เอ่อ ไม่ซื้อแล้วกันเนาะ
Your turn.
ไป เผื่อตังค์ไม่พอ เฮ้ย แต่จริงๆเราซื้อการนั่งฟ้าได้เนาะ เพราะว่าถ้าซื้อการนั่งฟ้าเนี่ยมันก็
Train travel.
ไม่เสีย ค่า
Select a train travel method.
ไม่เสียค่าปรับ อืม
No way.
เนี่ยเรามาป้องกันตรงนี้ได้เนาะ ยี่สิบเก้าล้านครับ มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ การนั่งฟ้าในช็อปประมาณ สามสิบ กว่าล้านเนาะ ใกล้ๆกันครับ โอเค ชนะไปได้อย่างสวยงาม เป็นเซตที่เอาชนะสายเติมได้จริงๆนะเซตนี้ เอ้า เขาขอ rematch มาด้วยครับ แต่ว่าเราไม่ rematch กับใครอยู่แล้วนะ หมายถึงปกติเนี่ยผมไม่ค่อยกด rematch กับคนอื่นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอยากเจอแบบหลายๆคนมากกว่าไง แล้วถ้าถ้าสมมติว่าเขาเล่นกับเราบ่อยๆ เขาก็จะรู้ทางนะว่าเราคิดอะไรครับ เล่นไปเรื่อยมากกว่า เดี๋ยวก็กดเจอกันอีก <laughs> โอเค มาที่เกมนี้เราเจอกับคุณไนท์หนึ่งแปดหนึ่งนะ ไม่ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งด้วย
Turn order.
หนึ่งแปดหนึ่งคืออะไรเอ่ย เราได้สิบครับ เริ่มก่อนนะ โอ้ แล้วอันนี้เขามี Diana ครับ เป็นเซตแลนด์มาร์คที่พกวูมานะ
Your turn.
โอเค ถ้าเกมนานเราจะเสียเปรียบมากครับอันนี้ ทอยไปก่อนสิบนะ แล้วเดี๋ยวทอยห้าถึงเจ็ดต่อครับ เข้าร้านค้าเหมือนเดิม เน้นเข้าร้านค้าตั้งแต่ต้นเกมไปเลยนะ เวลามีสร้างเมืองยึดเมืองอะไรเงี้ย เซตเราจะได้เปรียบมากๆครับ เราเล่นเกมไวใส่เขาอยู่แล้วไง ยึดเมืองมาปุ๊บเราก็ได้เลยอะไรอย่างงี้นะ
Seven.
อุ้ยไม่ได้เข้าครับ เสียดาย แต่เดี๋ยวเราทอยเจ็ดต่อ อุ้ย เจ็ดถึงเก้าได้ครับ เมื่อกี้จะพูดเจ็ดต่อเก้า ไม่ใช่นะ โอเค ถ้าลงรถไฟผมจะไปยึดเมืองลายสองเขานะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ลงก็นั่นแหละครับ โอเค อุ้ย ได้แปดแล้วเบิ้ลสองขึ้นมือ อันนี้การันตีว่าเราได้สีลายสี่แน่ๆแล้วเนาะ อ๋อ แต่เขาก็เบิ้ลสองขึ้นมือเหมือนกันครับ โอ้ แต่เขาเลือกไปตาหน้าเหรอ ถ้าเขาเลือกไม่ไปเนี่ย เขาทอยต่อได้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาต้องเลือกครับ เลือก เลือก เลือกแบบใช้รถไฟตาหน้า แต่ผมว่าไม่ดีนะแบบนี้ เสีย turn ฟรีสอง turn ครับ เพราะการใช้รถไฟเนี่ย เอ่อ มันจะเสีย turn เลยเนาะ มันจะไม่ให้ทอยต่อครับ อันนี้เอาเบิ้ลสองมาแล้วกันเผื่อได้เล่นลายสี่นะ
Your turn.
เอ่อ ไปกดเบิ้ลสองไปเลยครับ
Two.
แล้วก็เดี๋ยวใช้วัตสัน จริงๆไม่ต้องรีบใช้ก็ได้นะ แต่ว่าใช้ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เอายึดเมืองมานะ อันนี้ถ้าสมมติว่ายึดลายสองเนี่ยจะได้สี่เนาะ แต่ว่าไหนๆเราจะเล่นลายอยู่แล้วเนี่ย ผมว่ายึดลายสาม แล้วดูจากการบนมือเนี่ย เราทอยสามได้ครับ ได้อันเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทอยสาม แล้วก็ขู่เขาด้วยลายสองลายเนาะ ก็คือลายสามกับลายสี่ที่เขาต้องแก้ครับ ก็จะทำให้เขาเล่นยากมากๆนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าตาที่แล้วเขาเลือกที่จะไม่ขึ้นรถไฟเนี่ย เขาจะได้ทอยต่อไปแล้วเนาะ หรือถ้าเลือกไปเลย ตานี้เขาก็อาจมีสิทธิ์ได้เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมาแก้เกมเขาเราครับ แต่พอเขาเลือกไป turn หน้าเนี่ย เขาเลือกลงได้ช่องเดียวแล้วเขาแก้เกมเราไม่ได้นะ อืม เราทอยสิบไปครับ แล้วก็เดี๋ยวรอปิดเกมด้วยเฟสนะ เนี่ยพอมาตานี้เขาจะแก้เกมยากแล้วครับ โอเค สร้างแลนด์มาร์กมานะ รถไฟเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ ไม่ควรเลือก อ่า รอเดินตาหน้าเลย ถ้าไม่ใช่แบบตังน้อยจริงๆอะไรเงี้ย อืม ผมไม่เคยเลือกเลยนะ ไม่เคยเลือกแบบไปตาหน้าเลยครับ ถ้ามีโอกาสไปทันทีดีกว่านะ ไม่งั้นการไปตาหน้ามันเสีย turn สอง turn อ่ะ อืม มันเสีย turn ที่เราลงรถไฟด้วย แล้วก็เสีย turn ที่เลือกลงเมืองในตาต่อไปด้วยนะ เขามีโอกาสที่จะยึดเมืองเราแค่เมืองเดียวนะ เพราะตังค์เขาหมดครับ คือเมืองข้างๆผม ถ้ายึดเมืองที่ผมอยู่ผมกดนิโคได้ ถ้ายึดเมืองที่เป็นสี ตังเขาไม่พอนะ โอเค ปิดเกมไปครับด้วยเฟสนะ recharge ไม่ต้องแล้วล่ะ สร้างสร้างเมืองเล่นไปดีกว่านะ โอเค ปิดเกมได้อย่างสวยๆครับ แต่อันนี้ก็ ยกความดีความชอบให้เบิ้ลสองเนาะ เบิ้ลสองที่มาตอนลายสี่ครับ ทำให้เราได้สีแล้วก็ได้เล่น บี ที ซี ต่อด้วยนะ ได้เปรียบจัดครับ
You're the best.
อ่า level up ด้วย มาครับ มาต่อกันอีกเกมหนึ่งนะ แต้ม สี่พันหกร้อยสี่สิบ แล้วครับ อันนี้เกมที่สามติดกันเลย แต่ว่า ตัดช่วงรอไปนะ เพราะว่าเกมนี้หาห้องนานมาก สองถึงสาม นาทีได้ครับ หลุดอยู่อย่างนั้นอะ <laughs> เกมก็ไม่แก้สักทีนะ เจอกับคนจีนครับ โอ้เรารอได้สิบสองนะ เปิดสวยๆ โอ้ เซตเดียวกันครับ แต่เปลี่ยนนิโคเป็น ยุนอา อ่า ทอยสิบเอ็ดแล้วเราทอยหกต่อได้นะ แต่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่า เราไม่มีหกครับ เพราะแบบทอยเก้าต่อไม่ได้ ต้องทอยเก้าก่อนแล้วค่อยทอยสิบเอ็ดนะ อืม ถ้าทอยเก้าก่อนแล้วทอยสิบเอ็ดเนี่ย สิบเอ็ดจะไปลงจุดวาร์ปต่อไปพอดีนะ อันนี้เราก็ต้องทอยหกไปครับ อ่า ถ้าแบบนี้ผมเสี่ยง สิบถึงสิบสองไหม ถ้าได้เบิ้ลสิบสองเราก็ ก็คือได้เบิ้ล <laughs> แต่ถ้าไม่ได้เบิ้ลก็ได้สีครับ งั้นผมเสี่ยงไปเลยดีกว่านะ ลองดูครับ โอเคไม่ได้เบิ้ลเอ้ย ได้เบิ้ล <laughs> ได้เบิ้ลในตาต่อไปครับ เบิ้ลสิบสองขึ้นมือมาแล้วนะ โอ้ แต่เขาเองก็เบิ้ลครับ เรามีเบิ้ลสิบสองเขามีเบิ้ลสองนะ มีสามด้วย โอ้ เราได้มือลายหนึ่งครับ ไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่ตรงที่ว่ายังไงเราก็อยากทอยเบิ้ลสิบสองเนาะ เสียตังค์เยอะขึ้น นิดหน่อย ยังดีที่มันเป็นลายหนึ่งไง ลายหนึ่งมันถูกครับ อ่า อ่ะเบติเซ่มาก่อนครับ เบติเซ่ห้าดาว อืม จริงๆอยากได้เบิ้ลสี่มากกว่านะ แต่ว่า เบิ้ลหกก็ได้ครับ กันเขาเล่นลายสองเนาะ เออ เผื่อเขาปุ๊บปั๊บเบิ้ลรัวๆเล่นลายสองนี้เราจะแก้ทางเขาไม่ได้เลยนะ ไม่มีเมืองให้สร้างแลนด์มาร์คครับ งั้นก็สร้างเมืองไว้ก่อน เผื่อถ้าเขามีท่าทีว่าอยากเล่นลายสองเราจะได้สร้างแลนด์มาร์คดักได้นะ อันนี้เท่าเจ็ดแปดเก้าไปครับ โอเค โอ้โห แล้วเจ็ดเต็มมือ เหลือจะเชื่อ ที่ทอยเจ็ดแปดเก้าเนี่ย เพราะว่า เจ็ด เจ็ดแปดเก้ามันใช้ combo กับเฟสยากเนาะ เราไม่มีแบบเราไม่สามารถเลือกจุดลงที่แน่นอนได้ครับ
Double six.
อ่า แล้วเขา double จากเบริเซ่ได้เบิ้ลหกเหมือนกับเรานะ แต่เบิ้ลหกเขาดูมี Impact กว่าฮะ เพราะเขาได้สี่นะ วัตสันไปไหนครับ เข้าร้านค้า ร้านค้ามีอะไรอ่ะ
Fortune card.
ร้านนางฟ้าเหรอ แต่ร้านค้ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อแล้วนะตอนนี้
Jump. Ten.
อ๋อ เขาจะตัดเมืองครับ
Using a defense card.
โอ้แต่ เขา อันนี้ต้องบอกว่าเขาเลือกเมืองผิดไปนิดนึงนะ เพราะว่าเรามีเจ็ดครับ พอดีเลย งั้นเราก็ทอยไปแบบชิวๆนะ เอาคืนมาครับ <laughs> ยึดปุ๊บ เอาคืนปั๊บนะ เออ ถ้าเขาเลือกอีกเมืองหนึ่งข้างๆเนี่ยเราเอาคืนไม่ได้นะ
Double twelve.
แต่ก็เข้าใจครับนี่นะ แผนที่เขาวางไว้ครับ ก็คือโดดมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวทอยเบิ้ลสิบสองจากยุนอาเนาะ ก็เลยเลือกตรงที่เรายืนอยู่ครับ แต่ก็นั่นแหละ ก็ทำให้เราได้เงิน ได้ ได้เมืองคืนมาด้วยนะ
Seven.
โอ้แล้วการ์ดเราเลขคี่เรียงมาเลย ห้า เจ็ด เก้า อืม ถ้าแบบนี้เหรอ ผมเอาเฟสไปลายสามแล้วกันครับ โอ้ ได้ยึดเมือง สวยจัดครับอย่างนี้ เราก็ยึดเมืองมา เราก็ทอยเจ็ดนะ จริงๆตอนแรกว่าจะมาเราก็ทอยห้าครับ แต่ว่าทอยห้าลงจุดวาร์ปนะ แต่อันนี้เราได้สี่แล้วเราก็ลงไปเลยครับ ชิวๆ ขู่เขาด้วยลายสามด้วยนะ เพราะว่าลายสามเนี่ยเราเหลืออีกแค่สองที่ก็ชนะแล้วครับ
Double eight.
เบิ้ลแปด โอ้โห
Your city's been bought out.
โอเค ไม่แปลกใจครับ แล้วใช้เฟสเลยนะ ใช้เฟสไปไหนเอ่ย ใช้เฟสมาลายสามเหรอ เขาอาจจะมีเจ็ดนะ
Select a card to acquire.
ก็ทำให้เขาได้อีกหนึ่งสี่ครับ โอ้ลายหนึ่ง
Fortune card.
เขาจะเล่นลายหนึ่งได้นะแบบนี้
Landmark constructed.
อ๋อแต่เขาไม่เลือกเล่นลายครับ เขาเลือกสร้างแลนด์มาร์คเลยนะ
Six.
แล้วทอยหก
Landmark constructed.
Your turn.
อันนี้เขาอาจจะตั้งใจมาสร้างแลนด์มาร์คก็ได้ หรือเขาอาจจะทอยห้าหกเจ็ดก็ได้นะ ผมมองว่าได้เป็นเป็นไปได้ทั้งคู่ครับ เพราะทอยห้าหกเจ็ดเขาก็มีโอกาสได้สี่เนาะ โอเค เราสร้างแลนด์มาร์คดักไปเลยนะ
Landmark constructed.
เพราะเขาดัก เราไปแล้วครับ
Your turn.
แล้วก็เดี๋ยวเราทอยห้า เราก็เตรียมเล่นลายสี่ได้
Five.
นะ
Select a block.
โดยการลงตรงนี้ครับ ลงตรงนี้แล้วเผื่อเบียร์ทิเซ่ให้เบิ้ลสองเราเราก็ปิดเกมได้เลยนะ เบิ้ลสองบวกกับวัตสันลงรถไฟ
Nine.
แล้วเขาทอยมาตรงนี้แปลว่าถ้าเราได้เบิ้ลสองเราก็ชนะสิ
Select a card to acquire.
อืม ไม่ได้ครับ เขาอาจจะวัดกับเราไปเลยนะว่าเรามีเบิ้ลสองหรือเปล่า แต่ว่าเอาเบิ้ลสี่มาก่อนครับ เราไม่มีเบิ้ล สองแต่เรามีจัมป์ไง
Your turn.
<laughs> เราก็จัมป์ไปก่อนครับ
Select a block.
แล้วเดี๋ยวรอใช้เฟสปิดเกมใช้วัตสันปิดเกมได้นะ
Jump. Two. Way. Bought out a city.
แล้วตรงนี้เนี่ยเขาใช้ยุนอาก็ไม่คุ้มด้วยนะ เพราะว่ายุนอาเนี่ยตกเมืองตัวเองที่ลายสองครับ ถ้าเขาถอยไปอีกช่องนึงอ่ะ ยุนอาจะได้สีนะ
Devil. Twelve.
อืม
Landmark constructed.
อันนี้ผมว่าเขาวัดดวงเสี่ยงเกินไปหน่อยนะ ถ้าเมื่อกี้เราได้เบิ้ลสองเราชนะเลยไง จริงๆเขาน่าจะต้องใช้ยุนอาหรือไม่ก็ตัดเมืองอะไรเงี้ยเนาะ เพราะตังค์เขาเยอะอยู่แล้วครับ
Fortune card.
อ่า มาซื้อเต่าเบิ้ล บอกตังค์เยอะนิดหน่อยไม่ได้นะ <laughs> มาซื้อเต่าเบิ้ลซะเลย
Ten.
โอเค เขามาตัดนะ
Your city's been bought out.
ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังชนะไม่ได้ แต่ว่าเราก็รวยขึ้นมานะ เพราะว่าลายสี่เนี่ย ตัดทีหนึ่งแพงมากนะ เขาจนแล้วครับ
Select a block.
ซึ่งเขายังมีเต่าเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งอยู่บนมือเนาะ
Item to purchase.
เพราะฉะนั้นผม เปลี่ยนเต่าไปเลยครับ
Fortune card.
<laughs>
Your turn. Double.
โอเค แล้วเราทอยเบิ้ลสี่
Select a block.
แล้วก็เดี๋ยวเอาเมืองคืนได้นะ เราทอยเก้าได้ครับ ถอยไปสามช่อง โอเค ตอนนี้เขาน่าจะกำหมัดอยู่นะ ตัดเมืองนี้เรามาสอง ครั้งแล้วเราเอาคืนได้ทั้งสองครั้งเลยครับ
Your turn. Nine.
No way.
แต่ก็นั่นแหละเราไม่ได้ใช้เบิ้ลจาก บี ที ซี ครั้งที่แล้วไง อันนี้ไม่ใช่ดวงนะ ไม่ใช่ดวงดีเบิ้ลสี่นะ แต่ว่าเป็นเบิ้ลจาก บี ที ซี ครับ เพราะตาที่แล้วเรากด บี ที ซี แล้วเราใช้จัมป์นะ โอ้แต่อันนี้เขากดสองถึงสิบสองได้เบิ้ลสองครับ ถือว่าดวงดีอยู่นะ
Double. Two.
โอ้เบิ้ลอีกแล้ว อ้าว แต่ <laughs> แต่เงินหมดครับ
You're the best.
โอ้โห อันนี้เรียกดวงดีหรือเปล่า น่าจะไม่นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สาม เกมที่เอามาให้ดูกันแบบจุกๆนะ เกือบ ยี่สิบ นาทีกันไปเลย ก็เป็นเกมที่ทำให้เห็นได้ชัดเลยนะว่าเซตนี้เนี่ย พอมีการเบิ้ลเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็สามารถที่จะได้เปรียบมากๆเลยนะ เกมแรกเราเบิ้ลสี่ก่อนเขาครับ เกมที่สองเราได้เบิ้ลสองมาเล่นลายสี่เนาะ ก็ทำให้เราได้สีได้เล่นลาย มันก็เลยทำให้แบบเซตนี้เนี่ยยังเก่งอยู่ใน meta นี้นะ เพราะว่าทุกคนต่างฝ่ายต่างเบิ้ลครับ เพียงแค่ขอว่าเราเบิ้ลก่อนแค่นั้นเอง หรือถ้าสมมติว่าเป็นเขาเบิ้ลก่อนเนี่ย ก็ขอให้เราเบิ้ลดีๆ แล้วก็ตัดเมืองตัดอะไรของเขาได้เนาะ แต่ว่าถ้าไปสู้กันท้ายเกมอะไรเงี้ย เล่นเล่นแต้มเล่นแลนด์มาร์ค สู้กับเซตแลนด์มาร์ค สู้กับ Diana เนี่ย สู้ไม่ได้แน่นอนนะ ยิ่งเขากด Diana ตัดมือเราเพียงแค่ใบสองใบเราก็เล่นยากแล้วครับ อ่า เพราะฉะนั้นการพกวูไว้ก็ไม่แย่นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลย ขอเซตอะไรกันต่อไป เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะ สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ